ห้า วิธีเปล่งพลังเสน่ห์จากภายใน โดยไม่ต้องแต่งเยอะ คุณเคยรู้สึกไหม เปิดโซเชียลขึ้นมา แล้วจู่ๆใจก็แอบเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เห็นคนที่ดูสวย ดูมั่นใจ ดูมีความสุข แล้วก็คิดในใจว่า เมื่อไหร่เราจะเป็นแบบนั้นบ้าง เราทุกคนเคยมีโมเมนต์แบบนั้นทั้งนั้นแหละ แต่ความจริงคือ เสน่ห์จริงๆ ไม่ได้อยู่ที่หน้าตา หรือเสื้อผ้าที่เราใส่ มันอยู่ที่พลังภายใน ที่เราส่งออกมาโดยไม่รู้ตัว บางคนเดินผ่านเฉยๆก็ทำให้เราหันไปมอง บางคนพูดแค่ไม่กี่คำ แต่เรากลับจำความรู้สึกของเขาได้ทั้งวัน นั่นแหละ เสน่ห์จากพลังข้างใน วันนี้เรามาคุยกันแบบเพื่อนเลย ห้าวิธีที่จะช่วยให้คุณเปล่งพลังเสน่ห์จากภายใน โดยไม่ต้องแต่งเยอะ ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องพยายามเป็นใคร แค่กลับมาเป็นตัวเองที่มีพลังที่สุด หนึ่ง ฟังให้เป็น ไม่ต้องพูดเยอะ เคยไหม เวลาคุยกับใคร แล้วรู้สึกสบายใจ เหมือนเขาเข้าใจเราจริงๆ ทั้งที่ไม่ได้พูดอะไรมาก คนแบบนั้นมีเสน่ห์ เพราะเขาฟังด้วยใจ ในยุคที่ทุกคนอยากพูด อยากแชร์ อยากถูกเห็น การฟังกลับกลายเป็นของหายาก แต่คนที่ฟังจริงๆ จะมีพลังบางอย่างที่ทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่า อยู่กับเขาแล้วสบายใจ ไม่ต้องรีบตอบ ไม่ต้องพูดให้ดูฉลาด แค่ฟังด้วยความตั้งใจ สมองของคนตรงหน้าจะรู้สึกปลอดภัย และรู้ว่าเขามีค่าในสายตาเรา นี่คือเสน่ห์ที่เรียบง่าย แต่ทรงพลัง คนที่ฟังด้วยใจ คือคนที่โลกอยากอยู่ใกล้เสมอ สอง สบตาอย่างอ่อนโยน ไม่ต้องจ้อง คุณรู้ไหม ว่าสายตาพูดได้มากกว่าคำพูดพันคำ บางครั้ง แค่สบตา แล้วยิ้มด้วยสายตา คนตรง หน้าก็สัมผัสได้ถึงความจริงใจของเราแล้ว ดวงตาที่อ่อนโยน บอกได้หมดเลยว่า คุณเป็นคนที่ใจเย็น ใส่ใจ และไม่ตัดสินใคร เวลาคุณคุยกับใคร ให้มองตาเบาๆพอดี ไม่ต้องจ้องนาน ไม่ต้องพยายามสื่ออะไร แค่ปล่อยให้สายตา เป็นตัวแทนความอบอุ่นของคุณ ในจิตวิทยาเขาบอกว่า เมื่อเราสบตาใครด้วยความอ่อนโยน สมองของเขาจะหลั่งสารแห่งความไว้ใจ ที่ชื่อว่า ออกซิโตซิน มันคือสารเดียวกับเวลาที่แม่อุ้มลูก หรือเวลาที่เรารู้สึกปลอดภัย ในอ้อมกอดใครบางคน เพราะฉะนั้น อย่ากลัวที่จะสบตา เพราะแค่แววตาของคุณก็สร้างเสน่ห์ได้แล้ว สาม เคลื่อนไหวให้มีจังหวะ ไม่ต้องรีบ สังเกตไหมว่าคนที่ดูน่ามอง ไม่ใช่คนที่ขยับเยอะ หรือพยายามดึงความสนใจ แต่คือคนที่เคลื่อนไหวอย่างสงบ ทุกท่าทางของเขา ดูมีจังหวะพอดี ไม่เร่ง ไม่รีบ ไม่เกร็ง เหมือนเขาอยู่ในจังหวะของชีวิตตัวเอง ถ้าคุณอยากมีเสน่ห์มากขึ้น ลองช้าลงนิดหนึ่ง เวลาหยิบของ พูด หรือหันไปมองใคร ให้หายใจให้เต็มปอดก่อน เมื่อคุณเคลื่อนไหวด้วยจังหวะของตัวเอง คนรอบข้างจะสัมผัสได้ถึง พลังมั่นคงของคุณ มันคือเสน่ห์แบบเงียบๆที่ทรงพลังมาก ในยุคโซเชียลที่ทุกอย่างเร็วไปหมด การช้าลง คือการมีพลังเหนือกระแส สี่ ใช้เสียงของคุณให้มีพลัง เสียงของคุณมีพลังมากกว่าที่คิด เพราะเสียงคือคลื่นพลังงานที่ส่งตรงไปถึงใจคนฟัง เสียงที่นุ่ม อ่อนโยน แต่มั่นคง คือเสียงที่คนอยากฟัง ในยุคที่เสียงรอบตัวดังเกินไป เวลาคุณพูดกับใคร อย่าพูดเพื่อให้ดูดี หรือเพื่อให้คนชอบ พูดเพราะคุณอยากส่งต่อความรู้สึกดี คนจะจำได้ว่าเขารู้สึกยังไงตอนฟังคุณ ไม่ใช่ว่าคุณพูดว่าอะไร ในโซเชียลก็เหมือนกัน โพสต์ที่มาจากใจ มักจะมีพลังมากกว่าโพสต์ที่แต่งคำสวยๆ เพราะพลังของความจริงใจ มันทะลุจอออกไปได้ คุณไม่ต้องเสียงดัง ไม่ต้องเร่งจังหวะ พูดช้าช้าสะดดและพูดด้วยความตั้งใจ โลกจะฟังคุณเอง ห้า เชื่อในคุณค่าของตัวเองก่อนออกจากบ้าน ก่อนออกจากบ้านทุกวัน ลองยืนหน้ากระจก แล้วพูดกับตัวเองเบาๆว่า วันนี้ฉันพอแล้ว ในแบบที่ฉันเป็น ไม่ต้องแต่งเยอะ ไม่ต้องเปลี่ยนเพื่อให้ใครชอบ เพราะเสน่ห์ไม่ได้มาจากการปรับเปลี่ยนภายนอก แต่มาจากความรู้สึกที่คุณมีกับตัวเอง เวลาคุณเชื่อว่าคุณมีค่า พลังนั้นจะเปล่งออกมาผ่านแววตา ผ่านรอยยิ้ม และผ่านพลังงานที่คุณส่งออกไป โลกจะสะท้อนพลังแบบเดียวกันกลับมาหาคุณเสมอ คุณจะสังเกตได้ว่า วันที่คุณยิ้มจากใจ คนก็จะยิ้มกลับมาโดยที่ไม่รู้ตัว เพราะพลังจากภายใน มันสื่อสารกันได้เสมอ คืนนี้ก่อนนอน อยากให้คุณลองวางโทรศัพท์ แล้วหลับตาสักครู่ หายใจเข้าลึกๆและพูดกับตัวเองว่า ฉันคือพลังที่สงบและอบอุ่น ฉันคือแสงที่ไม่ต้องแย่งความสนใจใคร ในโลกที่ทุกคนพยายามจะโดดเด่น คุณไม่จำเป็นต้องแข่งกับใครเลย แค่สงบในแบบของคุณเอง คนก็จะรู้สึกถึงเสน่ห์นั้นโดยไม่ต้องพูดสักคำ เสน่ห์ไม่ได้อยู่ที่ว่าใครมองเห็นคุณมากแค่ไหน แต่มันอยู่ที่คุณมองเห็นคุณค่าของตัวเองมากแค่ไหน เพราะเมื่อคุณรู้คุณค่าในตัวเอง โลกก็จะเริ่มมองเห็นคุณในแบบเดียวกัน ขอบคุณที่ฟังมาจนถึงตอนนี้นะ อย่าลืมว่า คุณไม่ต้องสวยกว่าคนอื่น ไม่ต้องเก่งกว่าใคร คุณแค่ต้องเป็นตัวเอง ในเวอร์ชันที่ใจคุณสงบที่สุด อย่าลืมกดติดตามพื้นที่ใจ แห่งนี้ไว้ เพราะเราจะเติบโต และเยียวยาใจไปด้วยกัน